สวัสดีครับผมเดี๋ยววันนี้จะพาไปออกตลาดนะครับกับทีมขายโตโยต้าขอนแก่นสำนักงานใหญ่นะครับ วันนี้ก็จะมีสาวๆนะครับที่ร่วมทัพกับเรานี้เรามาดูการเตรียมพร้อมของทีมขายนะครับ บ๊ายบาย เตรียมพร้อมนะครับ ใส่หมวกนะครับ เตรียม ไวนิลเตรียม อุปกรณ์การตลาด โอเคนะครับเราจะเดินทางออกไปนะครับ ไม่รู้ว่าทีมขายจะพาไปไหนนะผมก็จะไป ทุกที่แหละ
มาถึงแล้วครับผมนี่คือร้านแรกนะครับที่เราจะมาทำการตลาดให้กับลูกค้านะครับ ทีมงานออกตลาดก็ช่วยกันนะครับคนละไม้คนละมือนะครับ จะได้ออกมาเสร็จสิ้นได้ด้วยดีนะครับ
สำหรับนะคะท่านใดนะที่สนใจอยากจะได้ป้ายแบบนี้นะคะสามารถติดต่อเข้ามาที่เพจของเราได้เลยนะคะ
ครับ
เรามีขนาดให้ท่านได้เลือกนะคะ อยากจะได้ป้ายขนาดไหน ลักษณะแบบไหนสามารถแจ้งทางเราได้นะคะ
โอเค ดูครับดูครับ นี่ คุณภาพไหมครับ ทีมขายบริษัทโตโยต้าขอนแก่นนะครับ บริการทุกระดับประทับใจนะครับ
แก้ว
วันนี้ของเรามาติดป้ายโฆษณาป้ายสื่อโฆษณาให้กับทางร้านค้านะคะ วันนี้เรามาที่ร้านกาแฟของป้าอ้วนเจ้าเก่านะคะ อยู่ตรง สี่แยกสามเหลี่ยมค่ะติดกับ ศูนย์จำหน่ายสินค้าของแอมเวย์ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าวันนี้ป้ามีเมนูอะไรเด็ดๆมาให้นะคะ ป้าคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะหน้าจอไหนอยค่ะ ค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาติดป้าย เมนูเครื่องดื่มให้กับทางคุณป้าอ้วนนะคะ เดี๋ยวตอนเนี้ยน้องๆกำลังเตรียมติดป้ายให้อยู่นะคะ คุณป้าคะ มีอะไรจะพูดกับทางโตโยต้าขอนแก่นบ้างคะ
ถ้าท่านนึกถึงรถยนต์ นึกถึงโตโยต้าขอนแก่น
กดไลค์หน่อยกดไลค์กดไลค์ โอเค
อันนี้อยู่ที่หมู่บ้านเอื้ออาทรนะครับ อันนี้ก็มา มอบโปสเตอร์การตลาดให้กับลูกค้านะครับ ที่ร้านอาหารในหมู่บ้านเอื้ออาทรบ้านเป็ดนะครับ โดย การนำทีมของพี่ตุ๊กนะครับพี่ตุ๊กแล้วก็ทีมขายสำนักงานใหญ่ นะครับก็มา
ถ้านึกถึงรถ ให้นึกถึงโตโยต้าขอนแก่นใกล้บขส3